สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว เขามาเลาะสวนแต่เช้าจ้ะ เขามาเลาะสวนแต่เช้าเนาะแม่ทิพย์ก็สิให้มึงมื้อนี้ ให้มึงรูบับจ้ะเพื่อนๆรูบับแปลว่า มันกำลังขึ้นแหมจ้ะเขากำลังขึ้น รูบับนี่ เขาจะขึ้นเร็วอยู่จ้ะมึงเนี่ยจ้ะ เพราะว่าหัวเขาอยู่ใต้ดิน ถ้าอากาศอุ่นขึ้นมาแน่เขาก็ขึ้นเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ต้นเขา บัดนี้ก็ มึงเนี่ยจ้ะ ไอ้ใหญ่ๆนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้ะนี่ดอกนะจ้ะนี่เพื่อนๆดอกเขา เนี่ยมึงเนี่ยจ้ะ ดอกเขา มึงจ้ะพู้นนะ เขาขึ้น หัวเขาอยู่ใต้ดินเนาะจ้ะเนาะ ถ้าอุ่นขึ้นคือว่าเขาขึ้นเลยถึงเวลาขึ้นเขาขึ้นจั่งซี้แหมจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยพู้นนะ ยอดตรงนี้ยอดเขาจ้ะเป็นยอดเขานี่พู้นนะ แม่นหมดเลยเด้อจ้ะพู้นนะ กอพู้น จั่งว่าแม่ทิพย์ไปไทยแม่ทิพย์สิเอาไปนำอยู่แม่ทิพย์สิขุดแบบว่า ขุดไปนำจักหัวอยู่จ้ะเพื่อนๆหัวเดียวก็พอบ่เอาหลายดอกจ้ะเอาแค่หัวเดียว มึงนี่จ้ะ แล้วข้างต้นรูบับมึงเนี่ยจ้ะเพื่อนๆคันเลยโอ้มันจี๊ดเข้าข้างในเลยจ้ะเพื่อนๆมือไปถืก ต้นตำแยฝรั่งแหมจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นจั่งซี้ เนี่ย มันเป็นแบบว่ามันมีพิษแหมจ้ะเพื่อนๆนี่โดนบ่ได้เด้อจ้ะเพื่อนๆมันสิซึมเข้าเส้นแบบเส้นเลือดมันสิแล่นปี๊ดเลยจ้ะเพื่อนๆแบบ คือจั่งโดนพิษอิหยังจักอย่างนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ แม่ทิพย์ก็พามาเบิ่งตัวนี้ แต่ว่าไปหลงจับ ไปหลงจับถืกต้นตำแย เนี่ย เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงคักๆจ้ะ ไอ้ต้นตำแยนี่ก็บ่ตายจ้ะเพื่อนๆ หน้าหนาวก็ พอแก่โตลง ก็ถึงหน้าร้อนก็ขึ้นมาใหม่จั่งซี้แหมจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึง เมื่อกี้โดนไปแล้วเที่ยหนึ่ง บัดนี้เนี่ย เป็นต้นมีพิษเด้อจ้ะนี่ เนี่ยเป็นต้นมีพิษ ถ้า ไปโดนบ่ได้จ้ะ มันจะแบบว่ามันมีพิษแล้วมันจะ วิ่งเข้าไปเลยแหมจ้ะวิ่งเข้าไปในผิวเราเลยแหมจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนแหมจ้ะ เนี่ยปวดแสบปวดร้อนคือจั่ง โดนพิษอิหยังซี้แหมจ้ะเพื่อนๆนี่เนี่ยต้นเขา ถึงหน้าร้อนเขาก็ขึ้นมาจั่งซี้ ไปจับบ่ได้จ้ะเพื่อนๆจับบ่ได้ คันจับก็ต้องแบบว่า ใส่ถุงมือถุงหยังซี้แหมจ้ะเพื่อนๆ ไปโดนบ่ได้ว่าซั่นตามผิวเรานี่ไปโดนบ่ได้จ้ะ ถ้าโดนน่ะปัญหาขึ้นเลยเนี่ย ยังแล่นอยู่จ้ะยังเป็นแบบแล่นอยู่เป็นแบบ เข้าเส้นเข้าเอ็นเราแบบแล่นอยู่จ้ะ ยังเจ็บยังปวดอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่ นี่แหละต้นเขาเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มันใกล้ๆเนี่ย ต้นเขา ที่เขาเอิ้นตำแยตำแยน่ะจ้ะ อยู่นี่เพิ่นเอิ้นอิหยังดอกนี่โดรึอิหยังนี่แหละจ้ะ ชื่อมันน่ะแหมจ้ะ เนี่ย จ้ะเพื่อนๆนี่เป็นอีกกอหนึ่งเด้อจ้ะมึงแหน่พู้นน่ะกอเขากอใหญ่ๆจ้ะ กอใหญ่ มันก็เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่จ้ะเพื่อนๆเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดแนวกินแหมจ้ะ มันเป็นต้นมันเป็นคือ บอนนั่นแหละจ้ะแต่ว่ามันหั้งเป็นแบบ เปรี้ยวมันจะออกเปรี้ยวแหมจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็เอาไปตำปีกายแม่ทิพย์เอาไปตำแทน รสชาติมันคือเปรี้ยวคือมะยมจั่งซั้นแหละจ้ะ แม่ทิพย์เอาไปตำแทนมะยมแหมจ้ะเพื่อนๆ เปรี้ยวคือมะยมจั่งซั้นแหละ รสชาติเขา บัดทีนี้ ผู้บางคนมันก็เอาไปต้มเด้อจ้ะไปต้มแบบ กินน้ำ ผู้บางคนเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดขนมปังก็ได้จ้ะ เฮ็ดขนมปังก็ได้ บางคนเพิ่นเฮ็ดมันเฮ็ดได้หลายอย่างอยู่จ้ะ เฮ็ดแกงส้มแม่ทิพย์ก็สิว่าแซ่บคือกันจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ว่า แต่ว่าแม่ทิพย์บ่เคยเฮ็ด แต่ว่าเพิ่นจะกินตั้งแต่อันนี้มันนะจ้ะเพื่อนๆเพิ่นจะกินตั้งแต่ ก้านมันแหมจ้ะเพื่อนๆเพิ่นสิบ่กินใบเพิ่นว่าใบมันมีพิษว่าซั่นว่า ผู้เพิ่นกินแหมจ้ะเพื่อนๆไอ้น้องสาวแฟนเพิ่นกิน ถ้ามันขึ้นจั่งซี้นี่แม่ทิพย์ก็ ตัดไปให้เพิ่นประจำจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า มันสิมีพิษอยู่ใบแต่ว่าหั้นก้านมันถ้ากินต้องกินก้านมันว่าซั่นเถาะเนี่ย หัวหลายหลายจ้ะเพื่อนๆมึงหัวเขาขึ้นแหมจ้ะหัวอยู่ในนี่ แบบว่ามันก็บ่ได้ปลูกจักเที่ยดอกจ้ะ เจ้าของบ้านเก่าเพิ่นปลูกไว้นะจ้ะเพื่อนๆมันก็อยู่จั่งซี้แบบถึงหน้า ไอ้ร้อนมามันก็ขึ้นมาแหมจ้ะ ถึงหน้าหนาวมันก็ลงไปจั่งซี้นะมันมีหัวอยู่ใต้ดินมันยังเจ็บอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ อากาศก็ยังเย็นอยู่จ้ะเพื่อนๆเฮ็ดหยังยังบ่ทันได้หลายเพราะว่าอากาศยังเย็นอยู่จ้ะมันเย็นตอนกลางคืน กลางวันก็อุ่นขึ้นมาแหน่กลางคืนก็เย็นอยู่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ พาเบิ่งต้นรูบับกำลังขึ้นจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นดอกคือกันเด้อจ้ะเพื่อนๆเป็นดอกเป็นอันนั้น ใหญ่ๆจั่งซั้นจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นดอก แม่ที่ว่าแกงส้มจะแซ่บ เพราะว่ามันออกรสเปรี้ยวจ้ะ ไก่กระตาก ฟังเสียงไก่กระตาก นี่จ้ะ กอเขา กอบักใหญ่จ้ะ ยิ่งถ้าได้ขึ้นนี่แฮ่งบักใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆ มีสองกอ สองกอนี่ก็ของบ่ค่อยได้กินดอกจ้ะ กินตำเที่ยวเดียวมั้ง นี่กอนี่ กอนี่กำลังขึ้น ขึ้นใหญ่แล้วแต่กอนี่